ร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็ผมจะมาสาธิตวิธีการชักธงราชนาวีลงจากยอดเสานะครับ ธงราชนาวีนั้นมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับธงชาติครับ เพราะว่าเป็นธงที่แสดงถึงความเป็นชาติที่บ่งบอกไว้ในพรบธงพุทธศักราช 2522 นะครับผม นะครับเขาบอกว่าธงที่มีศักดิ์ศรีแล้วก็มีแสดงความเป็นชาติเนี่ยมี2ธงด้วยกันก็คือ1ธงไตรรงค์นะครับผม2คือธงราชนาวี นะครับ ฉะนั้นเนี่ยธงราชนาวีเนี่ยสามารถใช้แทนธงชาติได้ครับไม่จำเป็นว่าต้องใช้ แทนไม่จำเป็นว่าต้องใช้ในเฉพาะราชการทหารเรือเท่านั้นนะครับผมราชนาวีสามารถใช้แทนธงชาติได้ทุกโอกาสนะครับผมแต่บางคนอาจไม่รู้นะครับ ซึ่งการชักธงราชนาวีขึ้นสู่ยอดเสานั้นได้ชักธงลงเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2สนามสองเวลาครับก็คือ1เวลา 8 นาฬิกาครับผมคือเวลาเข้างานหรือเวลาราชการทั่วไปนะครับผม2ธงราชนาวีจะชักธงลงเนี่ยไม่ใช่ 18 นาฬิกาครับ ตามธรรมเนียมทหารเรือนะครับผมจะชักธงลงในเวลาพระอาทิตย์ตกนะครับผมซึ่งจะคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือนะครับดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ในเขตห้วยขวางเนี่ยเวลา 18:32 น.นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็มารอดูกันครับว่า 18:32 น.นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมซึ่งการชักธงลงนั้นน่ะถ้าเป็นในเรือถ้าไม่มีแตรเดี่ยวนะครับผมก็จะเป็นการใช้วิวอหรือนกหวีดทหารเรือนะครับผมแต่ถ้าใช้เป็นวิวอ แต่ว่าถ้าไม่มีวิวอก็ใช้แตรเดี่ยวได้ครับ นะหรือใช้คู่กันก็ได้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมเมื่อกี้ มีผู้บริจาคครับ ผู้ใจบุญนำบาร์บีคิวมาถวายผมนะฮะ <laughs> อร่อยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ธงราชนาวี ลงจากยอดเสาเป็นไงครับซึ่งวันนี้เนี่ย มีโอกาสพิเศษครับ คือวันนี้เนี่ย รัฐบาลประกาศให้ สถานีราชการและ ก็รัฐวิสาหกิจนะครับผมเอกชนเนี่ยให้ยกธงขึ้นเสานะครับผมเพราะว่าเนื่องจาก ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐชาติเนี่ย ได้ถึงแก่อสัญกรรมนะครับผม ทางรัฐบาลจึงได้ จัดให้มีการยกธงขึ้นเสานะครับในวันศุกร์นี้วันจันทร์และวันอังคารนี้นะครับ อย่าลืมครับบ้านไหนมีเสาธงอย่าลืมยกธงขึ้นเสาด้วยนะครับ เรามารอดูกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:10 น.นะครับผมผมก็จะมา เปิดเพลงให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับผมซึ่ง มาพูดเมาท์มอยเล่นนะครับผมว่าตอนนี้ผมได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง นะครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตหยิบแผ่นเสียงนี้ครับ แผ่นเสียงแผ่นนี้เนี่ยเป็นแผ่นเสียงตรากระต่ายครับเพลงชาติฉบับตรากระต่ายครับผมซึ่ง บรรเลงโดยวงนี้ใช่ไหมครับ วงดนตรีของตองยิกชวนนะครับผมซึ่งจะบอกก่อนว่า เพลงชาติที่พระเจนดุริยางค์ได้แต่งไว้นั่นน่ะหรือเรียบเรียงไว้นั่นน่ะ เป็นการเรียบเรียงโดยใช้คีย์ E flat นะครับ เป็นเพลงชาติที่ต่างประเทศใช้เล่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ยซึ่งปัจจุบันนี้โรงเรียนที่มีใช้ที่พระเจนดุริยางค์เนี่ยเรียบเรียงฉบับเนี่ยไว้ก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบครับ สวนกุหลาบตรงปากคลองตลาดนะครับผมส่วนเวอร์ชั่น ที่เราได้ยินในคุ้นหูกันเนี่ยเป็นการลดคีย์ลงมาจากคีย์เดิมครับเพื่อให้ร้องง่ายสะดวกในการร้องนะครับผม แล้วก็มีอยู่สอนอยู่ด้วยกันเรียบเรียงอยู่อีกสองแบบนะครับผมก็คือ1เรียบเรียงโดยทหารเรือนะครับผมซึ่งเราจะได้ฟังเวอร์ชันแรกจากวงดุริยางค์ทหารเรือนะครับผมในปี2520นะครับผม2เรียบเรียงในกรมศิลปากรนะครับผมก็คือฉบับที่ ออกเป็นฉบับแรกนะครับผมในปี2482นะครับผม นะเราค่อยไปฟังกันได้เดี๋ยวผมจะทำ คลิปเรียบเรียงเสียงประสานเพลงชาติครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมระหว่างกรมศิลปากรเรียบเรียงกับ ทหารเรือแล้วก็พระเจนดุริยางค์เนี่ยเรียบเรียงครับเรียบเรียงหมายความว่าเรียบเรียงเสียงประสานนะครับไม่ใช่เรียบเรียงใหม่นะครับผมเสียงประสานเนี่ยพระเจนดุริยางค์จะเรียบเรียงไปทางเข้มแข็งนะครับผม เพื่อเขิมเร็วนะครับผมส่วนในทางของทหารเรือจะเน้นหวานครับ นะส่วนของกรมศิลป์เนี่ยก็จะ หวานบ้างฮึกเหิมบ้าง แตกต่างกันนะครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีที่เข้ามาติดตามนะครับผมก็ วันนี้นะครับอย่าลืมครับวันนี้มีสาธิตการชักธงลงนะครับผมของ ธงราชนาวีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเสาก่อนนะครับ นี่ครับวันนี้เสาธงราชนาวีนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมทำไว้ประมาณ6เมตรนะครับผม ธงที่ใช้เป็นธงเบอร์12นะครับผมเบอร์12อันนี้ผมทำจำลองไว้นะครับ ผืนนี้ใช้ตั้งแต่ปี2558ครับผมทำจำลองไว้จากร้านธงประชาธิปไตยครับผม ก็อันนี้ลดธงขึ้นเสาอยู่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะนำขึ้นสู่ยอดเสาให้เต็มเสาก่อนที่จะเอาธงลงนะครับผม ซึ่งผมจะมาสาธิตวิธีการชักธงลงนะครับ ก็เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกสักครู่นะครับผม ธรรมเนียมทหารเรือนะครับจะ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าในเวลา10จะชักธงลงในเวลาพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับซึ่งเดี๋ยวผม จะมาสาธิตนะครับ ผมหามุมวางกล้องก่อนเดี๋ยวผมจะดูว่า สายไมค์เนี่ยถึงลำโพงไหม ถ้าวางกล้องก็ได้น่าจะได้เท่านี้ครับคุณผู้ชม แต่ผมไม่แน่ใจว่าลำโพงสายลำโพงถึงไหม ถ้าตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับคุณผู้ชม โอเค ถ้าอย่างนี้ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันติดกับไอ้พวกไอ้ เรียกว่าอะไรอะ ติดกับไอ้ โอเคครับ ได้สุดน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ แกะได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามารอดูครับธงราชนาวีลงจากยอดเสากันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์ตกกันนะครับผมสักครู่ ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนนะครับ ครับผมการชักธงราชนาวีลงจากยอดเสานั้นตามธรรมเนียมทหารเรือนะครับ เขาจะชักธงลงในเวลาพระอาทิตย์ตกนะครับผมจะไม่ชักในเวลา 18 นาฬิกาเหมือนกับของพวก ทางพลเรือนต่างๆนะครับผม ซึ่งการชักธงราชนาวีลงจากยอดเสาเนี่ยของทหารเรือนะครับผม ก็จะมีการบรรเลงแตรคำนับนะครับผม3รอบพร้อมกับการเป่า นกหวีดทหารเรือนะครับผมซึ่งบางทีอาจจะไม่มีแตรเดี่ยวอาจจะเป็นเป่านกหวีดอย่างเดียวก็ได้ครับเป่า3จบนะครับผม ตามเรือต่างๆเขาจะเป่าเป็นนกหวีดนะครับผมบางที่เรือก็อาจจะมีเป็นแตรเดี่ยวก็มีนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะขอยืมเสียงจาก หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับผมเป็นการ เป่าแตรคำนับนะครับผมตามธรรมเนียมของทหารเรือนะครับผมซึ่งเดี๋ยวรอรับชมได้อีกสักพักหนึ่งนะครับผม ก็อีกไม่นานครับเดี๋ยวเราลองมาชมกันได้เลยครับช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนนะครับ
สนานเรื่นเริงสำราญตลอดชีวัน เฮไหนเรานั้นเฮกันเพราะพวกเรานั้นเป็นลูกทะเล เรารักสัตว์เยี่ยงกินในแหล่งอาหารไปตลอดชีวิตเรารักและสามัคคีมันมีจิตใจเป็นดวงเดียวกัน เรารักสนุกสนานรื่นเริงสำราญตลอดชีวัน เฮไหนเรานั้นเฮกันเพราะพวกเรานั้นเป็นลูกทะเล เราจะพยายามเป็นของนาวี แม้กำลังน้อย ปล่อยวาดผวา เราพร้อมจะพากันบุกไปจนถึงที่ พบเรือศัตรูจะจู่โจมโดยทันที มุ่งผลาญให้รีให้สิ้นจากน่านน้ำไทย แม้เรือจะล่มจมด้วยกัน
นะครับคุณผู้ชมครับก็อีกสักครู่จะเป็นเวลา 18 นาฬิกา32 นาทีครับเพราะว่าตามการคำนวณของทางกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือครับผม พระอาทิตย์จะตกใน เขตห้วยขวาง นะครับผมกรุงเทพมหานครครับในเวลา 18 นาฬิกา32 นาทีนะครับผมก็เหลือเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับผมเดี๋ยวเรารอรับชมได้เลยครับ
เลือดนาวีอุทิศพลี เพื่อไทย ฝากชีพไว้รัก น่านน้ำ เราเจ้าของถิ่นและ ต้องจำ มั่นในความสามัคคี ต่อกัน พันไตรรงค์ธงคู่ไทยถ้าแม้นผู้ใดเข้ามาย่ำสยามเรา จะสู้ตายให้ลือนา เลือดนาวีอุทิศพลีเพื่อไทย ฝากชีพไว้รักษาแนวน่านน้ำเราเจ้าของถิ่นแหลมทองต้องจำมั่นในความสามัคคีต่อกัน
แดนสยามงามสง่าใครล้ำเข้ามารุกราวีชีวิตเรา ไม่หวั่นหวั่นพลันถึงกลัว
เลือดนาวีอุทิศพลีเพื่อไทย ฝากชีพไว้รักษาแนวน่านน้ำเราเจ้าของถิ่นแหลมทองต้องจำมั่นในความสามัคคีต่อกัน
ใจและกายเรายังอยู่จะขอเชิดชูชาติจนสิ้นทหารเรือ เลือดเรารินลงคงคา
เลือดนาวีอุทิศพลีเพื่อไทย ฝากชีพไว้รักษาแนวน่านน้ำเราเจ้าของถิ่นแหลมทองต้องจำมั่นในความสามัคคีต่อกัน
ฟ้ากับน้ำงามสลางชีวิตเปรียบดังลมและคลื่นรักษาฝั่ง ให้ยั่งยืนตลอดกาล
เลือดนาวีอุทิศพลีเพื่อไทย ฝากชีพไว้รักษาแนวน่านน้ำเราเจ้าของถิ่นแหลมทองต้องจำมั่นในความสามัคคีต่อกัน
ที่ PTT Station 8:16 เธอไปเติมน้ำมัน
เอาดีเซลค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็แสงเงินแสงทองแสงสุดท้ายของเขตห้วยขวางก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับผม ตอนนี้ก็กลายเป็นสีเหลืองทองอร่ามนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการสาธิตการเชิญธงราชนาวีลงจากยอดเสาได้ณบัดนี้ครับ
อย่าให้เขามาย่ำมายี ถึงตายตายดีตายในหน้าที่ของเรา พวกเรา ดอกประดู่ลำไหนวันดีมาที่ของ วันไหนร่วงโรยดอกไม้ตก ทหารเรือเราต้องสู้กลายเป็นเพื่อชาติไทย สมองมันออกสั่นนอนไป ยัดไปเกาะสีชังจนกระทั่งขาดจนไฟ เที่ยวหาข้าศึกไม่ได้นึกจะกลับมาไหนถึงตายตายไปตายให้แก่ชาติของเรา พวกเรา รู้ เจ็บแล้วต้องจำลำดับให้พรานชาติของยอดราชดำสยามชาติของเรา
พุทธสุริยะ ผ้าก็ได้แม่ ผ้าชุบน้ำมาผืนเลย ผ้าใส่สีดำนะน่าจะสีเหลือง มีใครอ่ะ จีนไม่ทำอะไรไม่รู้หัวคนอะไรต่าง มันไปหาข้อมูลมาได้นักข่าว เนี่ย เนี่ยมันบอก ในดงรถไฟมา เป็นเออแต่ว่า เป็นนั่นไม่เอ
ไม่
ไม่มีพระไหนอีกอะ หลวงปู่โชติ องค์ดำอะ
พระอะไร น้ำหนักโพไม่เป็น ไม่ใช่พระไม่ใช่พระอะไรนะ พระหัวขาด พระที่หัวขาดอะ
ครับผมนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ ตกนะครับสวยงามนะครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับการสาธิตวิธีการชักธงลงจาก ยอดเสาครับซึ่งเป็นธงราชนาวีนะครับผมซึ่งการเป่าแตรเดี่ยวหลังจากจบการชักธงลงเนี่ยจะเป็นการเป่าแตรย่ำค่ำนะครับผมซึ่งเป็นประเพณีของทหารเรือ นะครับ ซึ่งเป็นประเพณีแบบนี้กันสืบช้ามานานนะครับผมชักธง ครับผมขอบคุณครับน้องไอซ์ <laughs> นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอจบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้ครับพร้อมกับภาพสวยๆนะครับผมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตก นะครับผมยาม เย็นแถวเขตห้วยขวางนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาสาธิตอะไรครับเดี๋ยวก็ติดตามครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สร้อย
ครับ